สวัสดีจ้า พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าเมื่อนี้น้องอุ้ยก็ได้ยินข่าวว่าไอ้อ้วนควายดอนของเฮาสิมีการส่งมอบควายแม่นางน้อยสองตัวจ้า ไปเบิ่งนำกันจ้า
เมื่อนี้สิส่งมอบตัวใดแน่ก่อไอ้อ้วน
หมดแม่นาง
แม่นางสองตัวเนาะลูกของตัวใดแน่เกาะ
ลูกของเก้าเจริญกับลูกของสิงโต
ตัวใดจ้าของสิงโต
ฮะ โอ้งามตัวเสียง
อันควายสาว
ที่กูตัดเทียบเสียงเงาเดี๋ยวกูเจียวตื้มกล้วยไป เสียงเงาเงาอยู่ในถุงนี่ ตัดปลูกไว้ เออ กูตัดขาดเลย จับอีหยองจับอีบัวดู
อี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 บัวนี่เป็นลูกของตัวใดไอ้อ้วน
ลูกของเจียน
ลูกอีเตี้ยบ่พออันไหม
เก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ
อ๋อมาจับมันบ่อย
ตัวนั้นลูกสิงโตแม่นบ่
ตัวลูกของตัว
เอ้ยอีหยังไปเล่นน้ำที่อันน้ำน้ำเคลื่อนเตี๋ย
แต่ค่าตัวมันหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่าตัวอีหยังอ่ะ
แม่น
นี่คือลูกของสิงโตจ้ะอายุเท่าไหร่ไอ้อ้วนตัวนี้
อายุปีเจ็ดเดือน
อายุปีเจ็ดเดือน ผู้เลี้ยงจะให้น้ำควายเด้อ <laughs> ห้ามหอนน้ำควายซะเนาะผู้เลี้ยง
ถูกใจเขาต้องถูกใจเขา
อันนี้นางบัวจ้าสาวบัวเขาจ้านี่สาวบัวนี่ก็อายุเท่าไหร่เราไอ้อ้วน
เกิดลื่นเกิดอีอีนี่เกิดก้อนสี่มือ
อืมอายุสูสีกัน ไปคำหนาคุ้นหลัง
นี่นั่นหกหมื่นเจ็ดพัน
อืม
ไปรถที่กองดินเออ มาพี่น้องอะไรคน
ไป เป็นการไล่ก้นช่วยกัน ไปลูกไปไปไปคำหนาคุ้นหลัง ไปไปไป ไอ้ไล่ก้นหนังบัวให้น้องนะ ไปไปไป
แค่แค่
ไปไปไปข้ามนาคุ้นหลังลูก ผู้จูงก็สิให้น้ำเบิ่งสงอยู่เด้อนี่
โอ้อีตัวนี้คนดีตัวนี้นะ
<laughs> โอ้อ่างลึกดีแต่ละตัวงามงามจ้ะ
เนี่ยเยอะเยอะ
อย่า อย่าเป็นอย่างสั้นลูกไปยางยางยาง
จะเข้าไล่ต้น
ยางลูกยาง
ที่บางตาเชียงทองนอกคนกิน เฮ้ยมันบอกเกิดตาสีนี่ดอกมันจะไหม
ไปลูกไปไป
งามตัวผมลองค่อยกู
ไปไปไปบัวย่างบัว
ไปไป
บัวย่าง
ไปงานงาน ไม่เป็นทางดีแท้
เอออ่างลูกลูกอันนั้นลูกสิงโตอีหยองเป็นลูกสิงโต อันนี้ลูกเก้าเจริญ นางบัวนี่
ไป เอาตัวใดขึ้นก่อน
ไปบัวย่าง
ไป
บัวย่าง เออโอ้ย
ไปมาไป
ไปขึ้นรถลูกไป
รถเร็วเร็ว
จับจับเข้ามา จูงเข้ามันยังเห็นไหมเออ
ไป ไป
ขึ้น
ไป ไป
ขึ้นไปจูงขึ้นทั้งรถเลย จูงยางขึ้นไปเลยบอนั่นดอก จูงดังขึ้นเลย
ไปมาไปไป ไป
ไปไปบัวขึ้นรถบัว บัว
ไป
ขึ้นรถแล้วเรียบร้อย
เต็มรถพอดีว่ะ
สองตัว เงาเต็มเงาเงาพอดีกับรถเลย
เบิ้งเบิ้ง มึงดีๆกูสิมาให้ดีๆนะ
อ่า เดินทางปลอดภัย
ไป
เป็นการส่งมอบลูกสาวแบ่งปันกันไปเลี้ยง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่หมื่นหนึ่ง
ท่านว่าพ่อกับพ่อตอน
หนึ่งสองสาม สี่
หินมาเต็มก่อน
เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สองหมื่น เออสองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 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 หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ แสนสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เดี๋ยวนับเบิ้งมัน
ค่าดองมือเท่าไหร่เกาะไอ้อ้วน ค่าดองมือเท่าไหร่เกาะ
สิบสิบสามแปดพัน
สิบสาม สิบสามแปดพัน นี่ก็คือการส่งมอบควายลูกสาว ลูกสาวของไอ้อ้วนควายดอน
เรื่องคือโบมาบายเอาละ เงินน่ะ
โอ้โหเอานับเบิ้งมานับเบิ้งนับเบิ้งท่านนับเบิ้ง นับเบิ้งแม่ อันนี้แป้งเยอะอันนี้ย่อยนับเบิ้งท่านนับเบิ้ง นับตัว มันเคยถือกล้อง
ถึงแล้วมาถึงบ้านใหม่แล้วสองนาง
สี่หมื่นเดี๋ยวเขาจะล้านเนาะ การเราว่าสิซื้อมาเฮ็ดอันนี้ไปกัน
นี่ละจ้าเจ้าของคนใหม่ <laughs> มานำส่งถึงที่เลย
ท่านเอาเอาเทียบกันตัวใดแง่กันควายอ่ะ
สูงตัวนึงไง
ตัวนึงสูงตัวนึงไง
ตัวนึงอ้วนตัวนึง
อืม
สูง
นี่นี่นี่แม่เหยียบตั้งแต่ออกเลยอาทิตย์หนึ่งห้องตัวน้ำมันต์หลวงพ่อเลี้ยงตัวมาใส่
คำหนาคุ้นหลางมาส่งหอดหมองหอดบอลแล้ว
ว่าเขาเอาใส่กังนี่ขนาดเขาใส่กังนี่
ญี่ปุ่นล่ะ เกี่ยวเนี่ย
ถ้าเขาให้กำไรตัวละแสนเอาวะ สองแสนนี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาควายลงรถเลยยังค่อยอ่านดังมาขัดทาง
สองแสนเอาวะ
ว่าเดือดร้อนเรื่องเงินนั่นนี่
บ่แม่นเขาถาม
โอ้
เขาถามแต่สมมุติว่าเขาให้ตัวละแสนนี่เอาบ่
โอ้ย สังเกตสังเกตอ้ายแล้วอ่อนใส่หัวรถจ้าเนี่ย
คนถามหลาย
ว่าเดือดร้อนเรื่องเงินครับตอนนี้
เขาถามอีดีเนี่ยบ่ได้ตัวเนี่ย
เขาไม่แล้วกัน
แล้วลูกกับคนมีเงินซื้อไว้เนาะ
คนนี้ครับน้ำสาวบางไงหุ่น อันนี้ก็สาวกัน แมนเมื่อนาทีนี่นี่ผมผม
ย้อนฝนตก
แบ่งขายไปหน่อยเดียวนี่ท่านนี่
หมูหมูนั่นอยู่ไสนะครับนั่น
หมูหนึ่งอยู่หุ่นครับทางว่าหุ่นอยู่หุ่นอีก ว่าอยู่นี่สามแม่ อยู่ข้างหน้าอีก
โอ้
แก่ไป
สองแม่
รวมแล้วมีทั้งหมดจากตัวทั้งงัวทั้งควายไหนจ้ะ
เออ
ถ้างัว งัวสิบงัวยี่สิบสี่ครับกล้วยสิบสาม
เพื่อ
สามสิบสี่สิบห้าตัว
สิบห้าป้า
กล้วยสิบห้างัวยี่สิบสี่
ขย้อนแล้วว่าแล้วบ่เดือดร้อนแล้วพี่น้องอยากอายเนาะผู้สิมาผู้มาส่งกัน <laughs> ผู้มาส่งควายอยากอายเลยว่าบ่เดือดร้อนว่าซั่นว่า
ไว้ตัวนึงเขาขายก็ไรแสนแสนหนึ่งเราก็ขายตัวนึงกันเลย
บ่แม่นสมมุติเขาเขาให้อีหลีล่ะ
ไอ้นี่แหละเล่ามึงกินเลยตอนนี้ไอ้นี่เลยเนี่ย
ไอ้ว่าตัวละแสนนึง
ใช่บ่เนี่ยฟาร์มไก่บ่เนี่ย
ข้างกันอยู่ในบ้านครับ
สิ
มาเนี่ยผมมาเนี่ย
อึ๊บเออ โอ้ ลงง่ายลงง่าย
มามา
แต่ละมึงว่าอวยหน้าอีนั่นกับคนทาง
อึ๊บนานอันนี้อีหยองตะนี่
โอ้ยอีบัว
โอ้อีบัวบัดนี้มาซื้อใส่ซื้อหยังก้อยบัดนี้
ถุงเงินถุงทองครับ
เออถุงเงินกับถุงทอง อันนี้เป็นถุงเงินเตี่ย
แมน
ถุงทองลงมา โอ้
เดี๋ยวก็เป็นล้างผูกเสียอยู่
อืม ถุงเงิน ถุงเงินเป็นลูกของเก้าเจริญ จ้ะข้ามนาคุ้นลางมาส่งหอดหมองแล้ว มาอยู่ดินดำน้ำซุ่มแล้วที่นี่ โอ้ลงรถง่ายเว้ย
กินน้ำไปเลยถึงว่าได้กินเดี๋ยวเอาข้อผมเนื้อผมข้อก็ได้
น้ำพอขวนจะดื้อลูกเด้อ
นี่นะฮะ
พ่อก็หักทุกคอหัก
สั่งเอาไว้แล้ว หัวหารยังสั่งมาเทียบพร้อมมัดทุกอย่างแล้ว
นี่มันกินหลาย
ฮะ
มันอ้วนหลาย
อ๋อบ่ให้กินหลายกินสองตัว
อีกสองตัวนี่ละ อีกสามตัวอีกสามตัวกำลังมา
มัน ผสมยากตัว
ฮะ
กินอาหารหลายมันผสมยาก
ครับมันสิอ้วนเท่ากับรถตัวครับมันนี่กินแน่เสริมแน่มือละขัน
บ่เหมาของมีมันมาโลด
มั่งมาอยู่มั่งมาอยู่
ยกเหมือนหันบ่มีมันมาบ่เอา
เฮามาส่งบ้านหยังก่อจ้านี่
โคปะกุงครับ
โคกปะกุง
ครับ
อยู่อำเภอ
โนนสังครับ
โนนสัง
อำเภอโนนสัง
เสียคุ้ย
จังหวัด
ของเขียวดี
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวจ้ะ
เขามัดไว้บ่ได้แน่นดอกมันอยู่เทิงรถมันติงหน้าติงหลัง
เนาะ
จ้าก็เป็นการส่งมอบควายลูกคอกของไอ้อ้วนควายดอนจ้า แม่นางสองตัวนี้ก็ได้มาอยู่บ้านหลังใหม่แล้วจ้า น้องอุ้ยกับไอ้อ้วนควายดอนแล้วก็ทีมงานก็ต้องลาไปก่อนจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้าจ้าช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่สิได้รับคลิปใหม่ๆจากช่องของน้องอุ้ยนำเด้อจ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
เข้าไป ไป